สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับทีมจ่ายอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่อง DUKKY CH นะครับ วันนี้เราก็จะมาแกล้งกี้อีกแล้ว เพราะว่ากี้อ่ะแกล้งทีมวันนั้นไง ก็เลยแบบเก็บกดอยากมาแกล้งคืน โดยที่ทีมจะไปเล่นแรงกับเพื่อนแล้วคุยกับเพื่อนเหมือนคุยกับผู้หญิงในเกมอะไรงี้ให้เขาหึงไง แต่ตอนนี้เขาคือเขาไม่อยู่นะ เขาไปอาบน้ำอะไรเงี้ย คือผมก็เลยแบบเปิดโอกาสอัดคลิปเลยละกัน ก็เลยว่าจะชวนชวนเพื่อนอ่ะ ก็คุยกับเพื่อนไว้แล้วแหละแบบเตรียมไว้ไว้ละ แต่กี้ยังไม่รู้นะว่าเราเตรียมมัน เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูในเกมเลยนะครับว่าเราจะแกล้งกันได้มากถึงขนาดไหน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ต้นคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไอ้เฟิร์สแต่งตัวงี้จริงเหรอ เฟิร์ส
อะไรพี่
แต่งตัวอย่างงี้จริงเหรอ
ใช่
โอเค โอเคครับทุกคน เราตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าเกมแล้วนะครับ ก็คือตัวเกมตอนเนี้ยคือเขาอัปเดตอัปเดตน่าน่าจะนานแล้วนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นนะผมก็เลยไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่ว่าเขาอัปเดตใหม่ก็น่าจะสวยอยู่ ไม่ใช่น่าจะสวยหรอก แต่ก็สวยเลยแหละ ดูดิ มีอโลกอยู่ตรงนั้นแหละเป็นดีเจ โอ้เยสได้หนึ่งเพชร เวอร์
ไม่ใช่คือผมแต่งชุดเนี้ยมีแต่คนจำได้ผมก็งง
เหรอ
คือดังจนมีแต่คนจำได้คือแบบเห็นชุดปุ๊บ คือหวันแค่นั้น
แต่เสียงพัดลมดังไปเฟิร์ส
นี่ไงสปอนเซอร์หลักผม
สู้สมรภูมิเอา
ปิดพัดลม
แบตเตอรี่
ตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ปิดพัดลมตาหนึ่งปิดพัดลมตาหนึ่ง
ร้อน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 แมวแมวแมว
เฮ้ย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 เขาออกไปไหนกันน่ะ
ก็ผมบอกมันเห็นชุดผมพี่อะไรโอ้ย พี่นี่บื้อหรือเปล่าวะหรืออะไร บอกว่ามันหวั่นชุดผม จำชุดผมได้อะไรโอ้พี่ก็ไม่ฟัง
เออเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สเราเราเตรียมกันแล้วใช่ไหมว่าว่าเราจะไอ้นี่
ว่า ใช่
ว่าเราจะแกล้งกี้โดยการที่แบบกูกูจะแกล้งจีบมึงแล้วกัน
อะไร
ได้ไหม
ไม่ได้
อ้าว กูจะพูดเหมือนมึงเหมือนผู้หญิงอะ
ไม่ได้
เอ้าไม่ได้พ่อมึงเนี่ยครับ
เออเออได้ก็ได้ เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวกูจะเรียกมึงว่าเธอนะโอเคไหม
เออสักทีเออทีมือ
ได้ครับเธอ
ยิงอยู่แป๊บนึงดิ ไป
เฮ้ยกี้มาแล้วกี้มาแล้ว
เอ้ยไม่เปิดโคโน่นะพี่เห็นมันอะ
ตายหมดยังอะ
เออ หัวหนึ่ง
กูไม่สนใจแหละ
ยาอ่อน เอ้ยยอมพี่ ล็อกมันอะ
ไอ้เหี้ยเมาส์ค้าง
เฮ้ยพี่พี่ไหวไหมเนี่ย
ตายแล้ว
เฮ้ยเวอร์คือมันได้เล่นนานเวอร์เหมือนเดิม
ไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์สกูกูได้ยินเสียงกี้มาแล้วไอ้เหี้ยเงียบเงียบเงียบ
งงมาก ใช่เลย
<coughs> โอเคโอเค
โอเคไป
ฮัมเธอเธอมีของยังอะ
อ๋อยังไม่มีฮะ
ว่า ไอ้เฟิร์สมึงทำให้กูใจเจเรนะนี่
เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่โทษโทษ
พี่อยากเป็นเองหรือเปล่าเพราะพี่เดินสายนี้นี่เดี๋ยวเนี้ย
แม่ครับ เขาเดินมาทำอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเห็นอยู่
เพิ่ม
เดี๋ยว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 เขาจะเรียกเดี๋ยวเขาจะเรียกตัวเองว่าอะไรดีวะ
ล่วง ล่วงอีกหนึ่ง
อะไรอ่ะทำไมวีคนเดียวอ่ะ
ล่วงอีกสอง ล่วงอีกสาม อีกสี่หมดตีพี่
โอเค เอาราคาเก้าแปดไปไหนอ่ะเฟิร์ส
ฮะ
ราคาเก้าแปดไปไหน
มันไม่ได้มันเปลี่ยนแล้วเป็นคา
อ๋อ
คาหนึ่งร้อย ไปดูดิ
ไปดูดูไหมอ่ะ
ดีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ากี่มานะกูจะแกล้งแบบพูดดีๆกับมึงโอเคไหม แต่ตอนนี้กูพูดไม่ดีกับมึงหรอกกูไม่อยากพูดดีกับมึงเพราะว่ามึงจะเดี่ยมใส่กูไงไอ้จระเข้
โอเค มันบัดซบไง
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้เทเลยหรอก
เลี้ยงยังไงก็เลี้ยงไม่เชื่องหรอกคนอย่างมึงอ่ะ
คิดว่าเฟี้ยวมากมั้ง หน้าตาคือผัก หัวโหลนคือเน้น
<laughs> พ่อมึงเงี้ยไอ้สัส
เขียวมึงเฟี้ยวที่ล่ะบาที่นี่
เฮ้ยทำไมคนรถเร็วจังวะเฟิร์สถ้าคนรถเร็วจังวะถึงอายหน้าตาก็บอหล่อ ฮัลโหลเธอเธอมีของยัง
ไปพี่มาเอานี่ถ้า เอ็ม พี เนี่ยมาดิ
ได้แล้ว
ไม่ไม่ไม่เนี่ยท่าเนี่ยเอามากดดิผมยังไม่ได้เอาอะไร
เอ้าก็มีแล้วไง
เอาก็ก็ก็กดดีเอามีก็กดดิ
เอ้า เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สมึงเมื่อกี้กูเรียกมึงว่าเธอใช่ไหมยากี้กี้แม่งมองหน้ากูไอ้สัสกูจะโดนค้อนมาวะ
โดนแน่ไม่เหลือครับ
เย้ยกูจะโดนค้อนตีมั้ยนี่แม่งคุ้มไม่ได้กับหัวแตกนี่
เอ้ยเวอร์
มึงยิงโหดด้วยอะกูบอกไว้ก่อน
ไหนบอกพี่ไม่กลัว
ฮะไม่ไม่เคยกลัวครับ
ไหนบอกพี่ไม่กลัวนี่ไงบอกแล้ว
จริงแบบฟาดกูปุ๊บ
กลัวทำไมใช่ปะล่ะ
ฟาดฟาดกูปุ๊บกูแทงเข่าเลยอะเอาเด กูเก่งละ
โอ้ยใช่เหรอ
อืม
คือแบบแทงทีลงไปนอนเลยนะ
ธรรมดาครับ อืมมันไม่มีนะครับสมัยเนี้ย
หมายถึงพี่อ่ะ หมายหมายถึงพี่อ่ะ
โหไม่ใช่กูครับบัดซบกูยังบอกอยู่ว่าไม่ใช่
อ๋อ โอเคพี่
มึงอยู่ข้างกูจริงไหมนี่
อยู่อยู่พี่อยู่อยู่อยู่
เออ
ข้างซ้ายข้างขวาเดียว
ข้างซ้ายก็ได้แบบแทงทีมึงนอนเลยอะ ไม่มีการต่อกร
โอ้โห
คิดว่าจะไหวกับกูปะวะ
ผมไม่ต่อนะผมเชื่อมเอาก่อนประตูอะ
อ๋อ ใช่หรอ
ใช่
เฮียเฮียไม่มองหน้ากูแล้วมองหน้ากูแล้ว
ไม่เหลือแน่วันเนี้ย บ้านแตกตะแลกขาด
แล้วแล้วเธอมีกระสุนยังอ่ะ
อ่ะยังไม่มีค่ะ แม่งเอ้ย ลำบากกูยิ่งหายพี่
อีระวังกูด้วยแต่กูไม่เคยเล่นเกมแล้วระแวงเชี่ยอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยแต่
พี่ขนลุกเลย อ่ะ ไอ้ผมขนลุกอ่ะ
ไอ้เฟิร์สกูเล่นเกมแล้วกูแบบระแวงระแวงชิบหายเลย
พูดค่ะคือขนลุก อะไรอะไรนะคะ อ๋อค่ะ
อ่า ไอ้เฟิร์สทำกูใจเกเรนี่
โอ้ยพี่อยากเป็นเองไม่ใช่เลยพี่บอกคบกับผู้หญิงแล้วมันอาบัติผู้ชายดีกว่าพี่บอกงี้ แล้วพี่สึกวันไหนอ่ะ
เฮ้ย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  ตุ้ม
นะ พี่
อ่าทำไมอ่ะ
พี่
เฮ้ยเฟิร์สเฟิร์สกูโดนโถม
พี่ทีม
โดนโถมโดนโถมแป๊บนึงแป๊บนึง
ผมถามว่าจะสึกวันไหน
ศึกเชี่ยอะไรกูไม่ได้บวช
อ้าวพี่ไม่หัวโล้น
หัวโล้นพ่อมึงมึงก็คอไปดูเดี๋ยว
โทษโทษพี่โทษโทษ อ๋อคือตอนนี้ไปปลูกคือตอนนี้ไปปลูกผมมาแล้วไง
ฮะ ใช่
กี่บาทอ่ะ
<coughs>
ได้ข่าวว่าไปปลูกผมปลูกหนวดนี่
ปลูกทุกอย่าง ตอนนี้กี้เข้าเข้าออกออกวะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวรอติดตาม
ผมหิวข้าวอ่ะพี่
เอ้ยเดี๋ยวให้กินแกงกี้ช่วยกูกัน
อะไรนะพี่
แต่แกงกี้ช่วยกูก่อน
โอเคครับ
กี้กี้เข้าเข้าออกออกเลยนะกูเปิด
เฮ้ยไม่โดนหัวเลยอ่ะ
กูเปิดประตูไว้ให้เราเปิดประตูไว้ให้เรา
เฮ้ย เฮ้ย
อืม
นี่ไง
โปกูร้านอ่ะดูทรงอ่ะ
เออ ไม่ได้มันถือปืนมาแต่ไกลเลย ผมจะตกแกนแล้วเลยพี่
ตกเลยไม่เป็นไรหรอก
หนึ่งเดียว
<sighs> เอ้ยเจอคนเจอคน โหดทุกเม็ดโหดทุกเม็ด
ไหน
นี่ตรงตรงกูเลยเฟิร์สไฮไลท์ไฮไลท์สองสี่ศูนย์ เว้ยไอ้เหี้ยภาระ ธรรมดาคนมันตึง นาน วาย
เธอกลับมาเป็นวัยรุ่น เอฟ เอฟ เหรอ
วายเฟิร์สไอคิวสามร้อยฮะ
เอ้า
อะไร
เขาถามว่าคุณกลับมาเป็นวัยรุ่น เอฟ เอฟ เหรอ
เออ ทำไมเธอตายอ่ะ ฮัลโหลเธอ เธออะทำไมไม่พูดอ่ะ
ตัวเล่นกับใคร
เล่นกับเพื่อน
เพื่อนเหรอ
อืม
ชื่ออะไร
ชื่อเฟิร์ส
ผู้หญิงเหรอ
ผู้ชาย
ผู้ชายเหรอ
อย่างนี้เขาเขาเรียกเธอเธออยู่นะ
เอ้าผู้ชายทำไมต้องเรียกว่าเธอ
อ่ะเขาติดไง แต่ก่อนเล่นด้วยกันบ่อย ใช่ไหมเธอ
ตัวชอบผู้ชายเหรอ
อืม
ตัวชอบผู้ชายเหรอ
อืมเขาชอบนะหรอก
เอ้า
รู้ไหมนี่มันเป็นความลับเดี๋ยวไปหาบอกใครด้วย
เขาจะบอกพ่ออะ
อยู่กันสองคน
แล้วแล้วตัวพ่อมั่นของเขาทำไม
เพราะว่าปิดบังความลับจะไม่ให้ใครรู้ว่าเขา
เขาจะบอกพ่อ
ว่าข้อแรกอะไร
เขาจะบอกพ่อว่าตัวเป็นเกย์
เฮ้ยมันไปไหนวะไอ้เหี้ยเฮ้ยอยู่ไหมนี่
เขาไปหาเมียเขาเขาไม่ได้ชอบผู้ชาย
ไหนเมีย ไหนเมีย อุ้ยเหี้ยตกใจเป็ด
อุ้ยทำไมกระทะ
กระบือจงมาเกิด
คลิปแค่คลิปอยู่นี่
ทำไมกระทะมีสีแดง
เพราะเขาเก่งไง
เออไปพูดแล้วเออเดี๋ยวเช็คในระบบ เช็คทันละในในลิงก์นี่แก
ฮัลโหล ฮัลโหล
เช็คว่าจะ ไม่ส่งเดียว
ฮัลโหล ฮัลโหล อะไรตัวมาแอบฟังอะไร
มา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 พี่ว่า
ทำอะไรอยู่นี่
ทำไมคนดูตัวเยอะจัง
เพราะว่าเขาเก่ง
ตัวกดหัวใจหน่อยเผื่อเขาจะกดไลค์
มันไม่มีทางหัวใจ
ให้พี่แม่ผมมา
เอาแล้วแล้วตัวมาแอคทำไมเขาก็ไม่กดไลค์ดิเขาก็กด
พี่ทีม
หืม
รายงาน
แม่ผมมาเมื่อกี้
เหรอ เฟิร์ส
รอว่า
เมื่อกี้มาแอบฟังเราคุยกัน
นี่เราคุยกับไอ้เฟิร์สเหรอ
อ่า
ไอ้เฟิร์สไหนมันผู้หญิง
เอ้าก็ตะกี้ตัวบอกว่าเป็นผู้ชาย
เขาโกหกตัว
ไม่ไม่มีผู้หญิงชื่อเฟิร์สหรอก
เอ้ยมีหน้าผม
ใช่ไหมเฟิร์ส
หน้าผมสองตัวหน้าผมสองตัวใช่ใช่พี่
ผู้หญิงที่ไหนชื่อเฟิร์ส
แต่หน้าผมสองตัว
เอ้า ผู้หญิงที่น่ารักน่ารักหน่อย
เอ้า
เดี๋ยวหน้าผมสองตัว เอ้ยอย่าแย่งดิ
ผู้หญิงที่ไหนชื่อเฟิร์ส
ผู้หญิงที่น่ารักน่ารัก
อืมตะกี้เขาเขาแอบฟัง
มันจะมาแอบฟังทำไม
เอาก็ผัวเขาไง ผัวเขาพูดอยู่
หัวแตกแล้วเฟิร์ส
แต่ไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์สแน่เลย
ไอ้เฟิร์สไหน
เอาก็ก็ไอ้เฟิร์สเด็กกระโปรง
ตัวรู้จักเลยเหรอ
เอารู้จักเนี่ย
ไม่เคยเห็นรู้จักเลย
คิดเขาเองอะไรหรอ
มันเป็นกิ๊กเขาจริงๆนี่เพราะว่าเพราะว่าเขาชอบมัน
เออ เขาบอกเขาเขาอยากจะบอกตัวว่าข้างนอกได้ยินเสียงตัวพอได้ยินตัวพูดหมดทุกอย่างแล้วว่าตัวชอบผู้ชาย
อ่ะตัวแอบฟังเขาอยู่ข้างนอกเหรอ
แล้ว
เอ้าทำไมตัวแอบฟัง
เอาก็ตัวพูดเสียงดังเขาได้ยิน
เอ้า แล้วทำไมเขาเขาเขาเห็นตัวเขาเข้าออกออกตัวเข้ามาทำอะไร
เขามาส่องดูเฉย
แต่รู้ไหมเนี่ยไอ้เฟิร์สเป็นผู้ชาย
ๆก็ไอ้เฟิร์สเป็นผู้ชายไงก็ไอ้เฟิร์สอ่ะเขาจะไม่รู้จักมันได้ไง
แล้วแล้วเอ้า มันไม่ได้ชื่อไอ้เฟิร์สนะนะ
ข้างบนข้างบนมีข้างบนมีข้างบนมี
อ่ะไอ้เฟิร์สไม่จะตายแล้วนะ มันคานไปให้ผู้สาวมันชุบแล้วตัวซ้ำมาเลยผู้สาวมันอยู่ตรงก้อนหินน่ะ
หินเฟิร์ส
ผมเห็นแล้วมันวิ่งลงมาแล้ว
สีเขียวแล้ว
พี่ไม่ซ้ำนะเฮ้ยทำไมกี้รู้ว่ามึงเป็นผู้ชายวะเฟิร์ส
ก็เขาแอบฟังเสียงตะเกีย เขาก็ได้ยินโคตร
พี่ไม่แอบอยู่ในบ้านพี่
เจอแล้วหน้ากูเฟิร์ส
เบม
คือ
เม็ดเดียว
ตัวจะทำอะไร เอฟเฟกต์ที่ทำอะไร
เอ้ยทำทำไมกี้รู้วะ
ตัวนี่
ฮะ
เอ เอส เอ็ม อาร์
ไอ้เหี้ยเฟิร์สเฟิร์สตอนแรกอะไอ้เหี้ยกี้กี้เดินเข้ามาแล้วกี้ทำแบบตาขวางเลยกูไอ้เหี้ยกูกลัวไอ้หมาเลยกูโดนกูโดนฟาดไอ้เหี้ย แต่เอาไปมาเขาแอบฟังอยู่ข้างประตูไอ้เหี้ย
เขาไม่ได้แอบฟัง
เขาพูดดังจริงเหรอก็ไม่เห็นพูดดังเลย
เฟิร์สบอกว่าไม่บัก
เหรอ เออช่างมึงเถอะ นะกูเตะให้ละ
อ้าวทำไมมันไม่มีรูปไมค์
ไม่มันบัก
ไอ้เฟิร์สมันเปลี่ยนชื่อละ
อืม
ดาวไปเปลี่ยนชื่อ
ตัวตัวรู้ไหมว่าเขาจะแกล้งตัว
อู้ทำไมขั้นเขาขึ้นเยอะจัง
ฮะ
ทำไมขั้นเขาขึ้นเยอะจัง
ก็เขาเล่นตัวตัวรู้ไหมว่าเขาจะแกล้งตัววันนี้
ไม่
เหรอแล้วตัวได้ยินได้ไง
ก็เขาอยู่ข้างนอก
เออ
เขาก็ได้ยิน
แล้วเขาทำไมแกล้งตัวไม่สำเร็จสักทีหรอวะ
เขาก็ได้ยินก็
แล้วเขาว่าเขาจะเตรียมเขาว่าเขาจะเตรียมให้เฟิร์สไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว
เขาเขา เขาได้ยินตัวก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
ใช่เหรอใช่เหรอน่าจะเปิดทีเลยเหรอ อ๋อเขาเขา
<laughs> โอ้ย
โทษตั้งแต่ตัวตัวไปนั่นไม่ใช่เหรอตัวไปอาบน้ำ
เขาอยู่ข้างนอกก็ได้ยินก็มาสวัสดีทุกคนด้วยนะคะเขาเขา
อ๋อ จบเลย
เขาเดินเขาเขาเดินไปเอาเสื้อจะไปอาบน้ำเขาก็ได้ยิน
เอออ่าเขาเฟลแล้วอ่ะเขาท้องเลยวะแต่แกล้งแม่งไม่เคยสำเร็จเลยอือ
มาแล้วมาแล้วเสียงมาแล้ว
เออ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับ เราสรุปว่าเราแกล้งกี้ไม่สำเร็จนะครับ เพราะว่ากี้แอบฟังเราตั้งแต่เริ่มต้นเลย
เขาไม่ได้แอบฟัง
เออ เอาเป็นว่าเรา เราดูการวิธีการลงแรงก็ได้
พี่กี้แอบฟังเหรอพี่
เออ กี้แอบฟังเรา
โอ้จบแล้วอะไรวะโอ้เกิน
แต่จริงๆเขาชอบมันจริงนี่
ใช่รักจริงๆนะครับ
เออเออเออเจ็บเจ็บ โดนบอกรักเขาทุกวันเลยนี่
เขาจะตีปากตัว
ก็สำหรับคลิปนี้ฝาก
โอ้ย
เอ่อ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เออ